อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
ก็น้องจักรีนะครับก็
สวัสดีครับ
อ่าน้าน้องจักรีนะครับ
มอบเงินให้กับ
นี่ครับ
ยายทวดนะครับ
โทษนะครับ อ่าโอเคครับ
สวัสดีครับยาย
ยายนะครับ
วันนี้ผมเอานี่มามอบให้กับยายกับ
ให้มอบให้ยายนะครับ
ตานะครับ นะครับครับ สวัสดีครับ อันนี้ ปกติผมแบบมีมาฝากพี่ดอนมาครับ
ทวดเข็มนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยได้มานี่ครับมอบให้กับ
จ้ะ
ตายายนะครับ ขอรับพรนะครับ
ให้ตาเหรอ
ครับให้ทั้งสองครับรับพร
เอาเอารับพร
กดตัวสีแดงให้หน่อย
เออ รับพรนี่
โอเค
เว้าให้เพิ่น
อ่าวันนี้จักรีมามอบเงินให้ยายนะครับ
ให้พร ให้มอบเพิ่นมามอบเงินเธอนี่
ครับ
เอาเว้า มันอยู่ดีไม่แห้เว้าให้เพิ่นเลย
<laughs>
นี่เว้าให้เพิ่นแม่เพิ่นมามอบเงินเธอนี่
ครับ
เอฟพีมามอบเงินเธอ
ก็
อืม
น้องจักรีนะครับมอบ
น้องจักรีครับ
เออพรเพิ่น
เงินนะครับ
นี่
กับทวดเข็มนะครับ กับย่ายอมนะครับ
ครับ
เว้าดู
ไม่เป็นไรครับยาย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 ให้
<laughs>
เออ
พรนะครับ
เอาเว้าให้อยู่ดีไม่แห้งเออคำเจ็บจะได้คำไข้
อ่า บ บางทีเขา
ทวดเข็มกับทวดนอมนะครับ
จะมีให้อยู่ดีไม่แห้งให้ลาภให้รวย
คุณตาคุณยายเขาไม่ได้ยินนะครับ
ให้มันให้เนื้อหนา
ครับคุณตา
เออ
หูหูท่านไม่ดี
ให้อยู่ดี
ครับ
นะครับ
ไม่แห้งให้มีความสุขความเจริญนะจ๊ะ
นี่ดูที่นอนคุณยายคุณยายนะครับ
เออ
นี่ครับ
ดีแน่ไร
นี่ครับ
เออ
ครับ
คือจะไปทางน้ำมาได้ผู้
น้องจักรีครับ
ถูกแล้ว
เดียว
อ่า
เออไปทางดงได้ผู้เฮงครั้ง
ครับ
ไปข้างมาได้ผู้แห่
นี่มากับเอ่อ
น้ำ
คุณตุ๊กตามนะครับ
นอนรับได้เงินหมื่น
หมอหนุ่มนะครับ
นอนตื่นได้เงินแสน
ครับ
เบียดละเมื่อแก้วมันได้โชด โทษหายจะมาผ่านมาหายจะมาเบียดเด้
ครับ
อมีแต่ความสุขความเจริญ
น้ำลายก็เฮย
ครับ ครับ น้องจักรีนะครับ
อายุยืนร้อยเอ็ดเป็นภาษาบุญเลิศมันยื
อ่
น
ส
ครับ
า
าธ
สาธุครับ
ุสาธ
อยู่ที่ไหุนจ้ะ
น้องจักรีครับมามอบเงินให้คุณตาคุณยายนะครับ
จ้า
อ่าน้อง
เออ
ครับน้องจักรีอันนี้บ้านคุณตาคุณยายนะครับ
จักรีเนาะ
เรียบร้อย
เพื่อจะนี่ครับ
โอเคไปเอา
ครับ
โอเคครับ